ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผัดเขียวหวานแห้งนะครับผม นะครับลูกชิ้นปลากรายเหนียวเหนียวอร่อยอร่อยนะครับ สูตรเข้มข้นเลยนะครับทำขายได้นะครับผมและก็ทำทานในครอบครัวได้ด้วยนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ไม่ใส่กะทินะครับครับสูตรเด็ดขายดีมากๆเลยนะครับ แจกสูตรฟรีๆเลยนะครับสำหรับต้อม ชาแนล53 นะครับ เรื่องกินไว้ใจผมนะครับ นะครับ ผ่านการขายมาแล้วนะครับผม ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองไปทำทานหรือทำขายได้เลยนะครับ วัตถุดิบก็จะมีลูกชิ้นปลากรายนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าประจำนะครับ เลือกที่เจ้าที่ ลูกชิ้นเขาดีนะครับ มีความเหนียวด้วยนะครับผม นี่ครับแล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะครับ ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมน้ำมันพืชนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับพริกไทยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับผมใช้พริกไทยป่นนะครับผมแล้วก็จะมีพริกแดงนะครับเป็นส่วนประกอบนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็มะเขือเปราะนะครับผม นะครับ แล้วก็ใบโหระพานะครับผม นี่ครับถ่ายให้ดูเลยนะครับผมชัดๆเลยนะครับ ส่วนผักเราจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่มะเขือจะใส่ ประเภทหน่อไม้อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะชอบนะครับ ตั้งน้ำเดือดๆนะครับ เอาลูกชิ้นปลากรายลงมาลวกหรือว่ามาต้มสักครู่นะครับ ครับ เพื่อทำความสะอาดและหายกลิ่นคาวนะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อยๆคนไปครับ พอเวลาน้ำเดือดแล้วก็คนสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ช้อนใส่ตะแกรงขึ้นพัก เลยนะครับผม ครับก่อนที่จะมาลงกระทะก็ล้างไป1รอบ2รอบแล้วนะครับผม นี่ลงมาลวกหรือมาต้มอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ตัก พักไว้นะครับผม เนื้อดีนะครับลูกชิ้นปลากรายเจ้านี้เนื้อดีมากเลยนะครับ ก็เป็นขาประจำอยู่นะครับเวลาต้องการก็มาซื้อนะครับผม นี่ครับเตรียมเรียบร้อยเลยครับลวกเสร็จแล้วนะครับ มะเขือ เปาะแล้วก็แช่ด้วยเกลือไว้นะครับ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ ไม่ให้มันดำนะครับผมแล้วก็ เด็ดใบโหระพาพร้อมเลยนะครับผมเตรียมที่จะลงมือผัดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใส่กะทินะครับผม ประหยัดไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ ไม่ต้องใช้กะทินะครับ เครื่องปรุงก็พร้อมแล้วนะครับผม ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม ครับจากนั้นก็ตั้งกระทะเลยนะครับ หรือว่าเป็นหม้อก็ได้นะครับ ใส่น้ำมันเป็นนิดนึงนะครับผม นะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปนะครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับกะปริมาณเอาเองนะครับผม นี่ครับผัดให้หอมเลยนะครับ หอมจริงๆเลยครับพริกแกงผมนะครับผม ครับทำง่ายครับเมนูนี้นะครับผม ใส่น้ำลงไปหน่อยก็ได้นะครับผมน้ำซุปนะครับมาหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับใส่ลงไปหน่อยนะครับผม ถ้ามันแห้งเกินไปนะครับ รับรองทำขายขายดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งนะครับหรือว่า ร้านข้าวแกงนะครับผมนะครับผมจากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นปลากรายลงไปเลยนะครับใส่ไปให้หมดเลยนะครับผม ครับก็ผัด คนคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับผมพริกแกงก็จะเข้าซึมไปในลูกชิ้นปลากรายนะครับผม ครับถ้าแห้งไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับผม ครับถ้าเพื่อนๆได้ทำทานแล้วครับรับรองจะติดใจเลยนะครับผม ไม่ว่าจะทานกับข้าวนะครับหรือว่าขนมจีนนะครับได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมก็จะเป็นขนมจีนนะครับ อร่อยมากๆเลยครับไม่ต้องใส่กะทินะครับผมจากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับผม น้ำตาลปี๊บก็ได้ครับน้ำตาลทรายก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ นะครับ ปิดฝาไว้สักครู่นะครับผม เปิดมาแล้วก็เติมเครื่องปรุงทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยนะครับซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับ ครับกะปริมาณใส่ลงไปนะครับผม เราจะผัดแบบประเภทน้ำขลุกขลิกนะครับผมไม่แห้งเกินไปนะครับ เพื่อที่จะทานกับคลุกข้าวนะครับหรือว่าทานกับขนมจีนอร่อยอร่อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสูตรเข้มข้นนะครับรสจัดจ้านนะครับผมตามสไตล์ของต้อม ชาแนล53นะครับ ครับช่วงนี้เราชิมรสชาติได้เลยนะครับ ครับผัดเขียวหวานมันก็จะมีความหวานนำหน่อยนะครับผมหวานเผ็ดเค็มนิดๆนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับ ครับจากนั้นใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนะครับอันนี้ผมก็จะเติม ซอสปรุงรสไปนิดนึงครับเมื่อกี้ชิมรสชาติแล้วนะครับมันขาดนะครับผม รสชาติยังไม่ตรงตามสเปคนะครับ ครับหอมมากๆเลยนะครับ ครับเมื่อถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับแล้วจะรู้เลยครับอ้าววันนี้พี่ต้อมทำแกงเขียวหวานแน่เลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นผัดเขียวหวานนะครับผม จากนั้นก็ใส่มะเขือลงไปเลยนะครับ มะเขือที่เราล้างด้วย แช่ด้วยเกลือนะครับเราก่อนที่จะมาใส่เราก็ล้างน้ำเปล่าอีกทีนะครับผม ไม่งั้นจะเค็มนะครับผม ผัดคลุกเคล้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝากระทะหรือฝาหม้อไว้สักครู่นะครับผม อบให้สุกทั่วๆนะครับ มะเขือก็จะไม่ดำด้วยนะครับ ชิมรสชาติแล้วขาดความหวานนิดนึงครับ ก็เลยต้องใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยนะครับผม นี่ครับ ตามสูตรผมเลยนะครับผมนะครับ ผัดเขียวหวานแห้งลูกชิ้นปลากรายนะครับ น้ำขลุกขลิกนะครับผม ลองทำดูนะครับ รับรองจะติดใจครับ ครับ จากนั้นก็ใส่พริกแดงไปเลยนะครับ เพิ่มสีสันนะครับผม แล้วก็ใบโหระพานะครับผม นี่ครับ ผัดคลุกเคล้าไปสักครู่นะครับผม เพื่อให้ใบโหระพามันสลดนะครับผม อร่อยมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองทำทานได้เลยนะครับ ไม่ง้อกะทินะครับผม นะครับ ไม่ง้อกะทิด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเขียวหวานทะเลก็อร่อยนะครับ ปลาหมึกกุ้งนะครับ ปลาได้เลยนะครับ เนื้อสัตว์ตามที่เราต้องการนะครับผม สีสันน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ รสชาติก็อย่าบอกใครเลยนะครับ ทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดนะครับ ต้อม ชาแนล53 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ก็แนะนำสูตร สร้างรายได้นะครับ ค้าขายได้ด้วยนะครับ อันนี้ตักใส่จานแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสิร์ฟบนโต๊ะนะครับผม ผมก็จะทานกับขนมจีนนะครับ อร่อยเด็ดเลยนะครับผม ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ แกงเขียวหวานเลยนะครับ สีสันนะครับผม แต่เราไม่ใส่กะทินะครับ ใส่น้ำมันไปหน่อยเดียวนะครับผม นี่ครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ทานขนมจีนก็ได้นะครับผม ครับ นี่ครับผมราดขนมจีนให้ดูนะครับผม นี่ครับ อร่อยมากๆเลยนะครับผม ครับ มาทานด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับผม